อุกาสะอุกาสะ ณโอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้า ขอสมาทาน ซึ่งพระกรรมฐาน ขอขณิกะสมาธิ สติและปัญญา จงบังเกิดขึ้น ในขันธสันดาน ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะตั้งสติกำหนดไว้ ที่อัตภาพร่างกาย ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ในอัตภาพร่างกาย ตลอดจนถึง ความรู้สึกนึกคิด ในเรื่องราวต่างๆ ด้วยความไม่ประมาท ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปเถิด เราจะนั่งสัก30 นาทีนะ ปรับการนั่งให้สบายๆ ใน ภาคเช้าของวันนี้นะเรา จะ ฝึกใส่ใจทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ในการทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ย เป็นการเสริม กำลังให้กับ โยนิโสมนสิการ สิ่งที่เราต้องการกระทำให้เกิดขึ้นสำหรับผู้ปฏิบัติก็คือ โยนิโสมนสิการ โยนิโสมนสิการก็คือการใส่ใจการตามดูตามรู้ การเฝ้ามองดู ทำโยนิโสให้มีกำลัง เพื่อต้องการที่จะ รู้เท่าทันใจคิด เห็นปัจจุบันธรรมที่ปรากฏ รู้เท่าทันปัจจุบันธรรมที่ปรากฏนะ โดยการใส่ใจไปทั่วร่างกาย การใส่ใจไปทั่วร่างกายในเบื้องต้น คล้ายๆกับว่ามันไม่ได้อะไรนะ แต่ทำไปทำไป โยนิโสจะมีกำลัง การใส่ใจจะมีความคล่องแคล่วมีความชำนิชำนาญ เมื่อโยนิโสมีกำลังก็จะรู้เท่าทันปัจจุบันธรรมที่ปรากฏ เมื่อเห็นปัจจุบันธรรมที่ปรากฏ วิปัสสนาปัญญาก็จะเกิดตามมา ตั้งใจใส่ใจ ใส่ใจไปทั่วร่างกาย ใส่ใจที่ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ เพียงเห็นอาการของศีรษะด้วยใจ ใส่ใจแขนข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย เพียงเห็นอาการของแขนข้างซ้ายด้วยใจ ใส่ใจแขนข้างขวา รู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา เพียงเห็นอาการของแขนข้างขวาด้วยใจ ใส่ใจที่ลำตัว รู้สึกถึงอาการของลำตัว เพียงเห็นอาการของลำตัวด้วยใจ ใส่ใจขาข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย เพียงเห็นอาการของขาข้างซ้ายด้วยใจ ใส่ใจขาข้างขวา รู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา เพียงเห็นอาการของขวาด้วยใจ ใส่ใจที่ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจแขนข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจแขนข้างขวา รู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจที่ลำตัว รู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจ ขาข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจขาข้างขวา รู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา ใส่ใจที่ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจแขนข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจแขนข้างขวา รู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจที่ลำตัว รู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจขาข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจขาข้างขวา รู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา ใส่ใจที่ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจแขนข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจแขนข้างขวา รู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจที่ลำตัว รู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจขาข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจขาข้างขวา รู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา ใส่ใจที่ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจแขนข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจแขนข้างขวา รู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจที่ลำตัว รู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจขาข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจขาข้างขวา รู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา ใส่ใจที่ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจแขนข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจแขนข้างขวา รู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจที่ลำตัว รู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจขาข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจขาข้างขวา รู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา ใส่ใจที่ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจแขนข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจแขนข้างขวา รู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจที่ลำตัว รู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจขาข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจขาข้างขวา รู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา ใส่ใจที่ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจแขนข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจแขนข้างขวา รู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจที่ลำตัว รู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจขาข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจขาข้างขวา รู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา ใส่ใจที่ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจแขนข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจแขนข้างขวา รู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจที่ลำตัว รู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจขาข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจขาข้างขวา รู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา ใส่ใจที่ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจแขนข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจแขนข้างขวา รู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจที่ลำตัว รู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจขาข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจขาข้างขวา รู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา ใส่ใจที่ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจแขนข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจแขนข้างขวา รู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจที่ลำตัว รู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจขาข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจขาข้างขวา รู้สึกถึงอาการของขาข้างขวา สังเกตใบหน้า ใส่ใจไปทั่วทั่วใบหน้า มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วใบหน้า สังเกตที่กระหม่อม ใส่ใจไปทั่วทั่วกระหม่อม มองเห็นความรู้สึกแผ่ไป ทั่วกระหม่อม สังเกตที่ ท้ายทอย ใส่ใจไป ทั่วทั่วท้ายทอย มองเห็นความรู้สึกแผ่ไป ทั่วท้ายทอย สังเกต ศีรษะ ซีกซ้าย ใส่ใจไปทั่วทั่ว ศีรษะซีกซ้าย มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่ว ศีรษะซีกซ้าย สังเกตศีรษะซีกขวา ใส่ใจไปทั่วทั่วศีรษะซีกขวา มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วศีรษะซีกขวา สังเกตรอบรอบคอ ใส่ใจไปรอบรอบคอ มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปรอบรอบคอ สังเกตไหล่ซ้าย ใส่ใจไปทั่วทั่วไหล่ มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วทั่วไหล่ สังเกตต้นแขนไปจนสุดปลายแขน ใส่ใจไปทั่วทั่วแขน มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วทั่วแขน สังเกตไหล่อีกข้างหนึ่ง ใส่ใจไปทั่วทั่วไหล่ มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วทั่วไหล่ ใส่ใจต้นแขนไปจนสุดปลายแขน มองเห็นความรู้สึกจากต้นแขนไปปลายแขน สังเกตที่บริเวณลำตัวด้านหน้า ใส่ใจทั่วทั่ว มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่ว เต็มลำตัวด้านหน้า สังเกต ลำตัวด้านหลัง ใส่ใจทั่วทั่ว มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่ว บริเวณลำตัวด้านหลัง สังเกต ลำตัวซีกซ้าย ใส่ใจทั่วทั่ว มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่ว บริเวณลำตัวซีกซ้าย สังเกต ลำตัวซีกขวา สังเกตทั่วทั่ว มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่ว บริเวณลำตัวซีกขวา สังเกต ขาข้างซ้าย จากต้นขาไปเข่า จากเข่าไปปลายเท้า สังเกตให้ทั่วทั่ว มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่ว จากต้นขาไปเข่า จากเข่าไปปลายเท้า สังเกตขาอีกข้างหนึ่ง จากต้นขาไปเข่า จากเข่าไปปลายเท้า ใส่ใจทั่วทั่ว มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่ว จากต้นขาไปเข่า จากเข่าไปปลายเท้า สังเกตใบหน้า ใส่ใจไปทั่วทั่วใบหน้า มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วใบหน้า สังเกตที่กระหม่อม ใส่ใจไปทั่วทั่วกระหม่อม มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วกระหม่อม สังเกตที่ท้ายทอย ใส่ใจไปทั่วทั่วท้ายทอย มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วท้ายทอย สังเกต ศีรษะซีกซ้าย ใส่ใจไปทั่วทั่ว ศีรษะซีกซ้าย มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วศีรษะซีกซ้าย สังเกต ศีรษะ ซีกขวา ใส่ใจทั่วทั่ว มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่ว บริเวณศีรษะซีกขวา สังเกตรอบรอบคอ ใส่ใจไปรอบรอบคอ มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปรอบรอบคอ สังเกตไหล่ซ้าย ใส่ใจไปทั่วทั่วไหล่ มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วทั่วไหล่ สังเกตต้นแขนไปจนสุดปลายแขน ใส่ใจไปทั่วทั่วแขน มองเห็นความรู้สึกจากต้นแขนไปปลายแขน สังเกตไหล่อีกข้างหนึ่ง ใส่ใจไปทั่วทั่วไหล่ มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่วทั่วไหล่ ใส่ใจต้นแขนไปจนสุดปลายแขน มองเห็นความรู้สึกจากต้นแขนไปปลายแขน สังเกตที่ บริเวณลำตัวด้านหน้า ใส่ใจทั่วทั่ว มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่ว บริเวณลำตัวด้านหน้า สังเกตลำตัวข้างหลัง ใส่ใจทั่วทั่ว มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่ว บริเวณลำตัวด้านหลัง สังเกต ลำตัวซีกซ้าย ใส่ใจทั่วทั่ว มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่ว บริเวณลำตัวซีกซ้าย สังเกต ลำตัวซีกขวา ใส่ใจทั่วทั่ว มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่ว บริเวณลำตัวซีกขวา สังเกต ขาข้างซ้าย จากต้นขาไปเข่า จากเข่าไปปลายเท้า ใส่ใจทั่วทั่ว มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่ว จากต้นขาไปเข่า จากเข่าไปปลายเท้า สังเกตขาอีกข้างหนึ่ง จากต้นขาไปเข่า จากเข่าไปปลายเท้า ใส่ใจทั่วทั่ว มองเห็นความรู้สึกแผ่ไปทั่ว จากต้นขาไปเข่า จากเข่าไปปลายเท้า ใส่ใจทั่วกระหม่อมแผ่ความรู้สึกลงไปเต็มหน้าผากใบหน้าคอทรวงอกลงไปสุดลำตัว ออกต้นขาสองข้างลงไปถึงปลายเท้า ใส่ใจไปทั่วทั่วกระหม่อม แผ่ความรู้สึกลงไปเต็มท้ายทอยคอแผ่นหลัง ผ่านสะโพกออกต้นขาถึงปลายเท้า ใส่ใจไปทั่วทั่วกระหม่อมแผ่ความรู้สึกลงไปเต็มศีรษะซีกซ้าย ผ่านคอบ่าไหล่ แขนข้างลงไปถึงปลายเท้า ใส่ใจไปทั่วทั่วกระหม่อมแผ่ความรู้สึก ลงไปเต็มศีรษะซีกขวา ผ่านคอบ่าไหล่ แขนข้างลงไปถึงปลายเท้า ใส่ใจไปทั่วทั่วกระหม่อม แผ่ความรู้สึกลงไปเต็มหน้าผากใบหน้าคอทรวงอกลงไปสุดลำตัว ออกต้นขาสองข้างลงไปถึงปลายเท้า ใส่ใจไปทั่วทั่วกระหม่อมแผ่ความรู้สึกลงไปเต็มท้ายทอยคอแผ่นหลัง มองจากข้างบนลงล่างสุดลำตัวผ่านสะโพกออกต้นขาถึงปลายเท้า ใส่ใจไปทั่วทั่วกระหม่อมแผ่ความรู้สึกไปทาง ศีรษะซีกซ้าย ผ่านคอบ่าไหล่ แขนข้างลงไปถึงปลายเท้า ใส่ใจไปทั่วทั่วกระหม่อมแผ่ความรู้สึก ลงไปเต็มศีรษะซีกขวา ผ่านคอบ่าไหล่ แขนข้างลงไปถึงปลายเท้า ใส่ใจไปทั่วทั่วกระหม่อมแผ่ความรู้สึกลงไปเต็มหน้าผากใบหน้าคอทรวงอกลงไปสุดลำตัว ออกต้นขาสองข้างลงไปถึงปลายเท้า ใส่ใจไปทั่วทั่วกระหม่อมแผ่ความรู้สึกลงไปทางศีรษะซีกขวา ผ่านคอบ่าไหล่ แขนข้างลงไปถึงปลายเท้า ใส่ใจไปทั่วทั่วกระหม่อมแผ่ความรู้สึกลงไปทางศีรษะ ซีกซ้ายผ่านคอบ่าไหล่ แขนข้างลงไปถึงปลายเท้า ใส่ใจไปทั่วทั่วกระหม่อมแผ่ความรู้สึกลงไปทางท้ายทอย คอแผ่นหลังผ่านสะโพกออกต้นขาถึงปลายเท้า ใส่ใจไปทั่วทั่วกระหม่อมแผ่ความรู้สึกลงไปเต็มหน้าผากใบหน้า คอทรวงอกลงไปสุดลำตัว ออกต้นขาสองข้างลงไปถึงปลายเท้า ใส่ใจไปทั่วทั่วกระหม่อมแผ่ความรู้สึกลงไปเต็ม ศีรษะซีกซ้ายผ่านคอบ่าไหล่แขนข้างลงไปถึงปลายเท้า ใส่ใจไปทั่วทั่วกระหม่อมแผ่ความรู้สึกลงไปเต็มศีรษะซีกขวา ผ่านคอบ่าไหล่ แขนข้างลงไปถึงปลายเท้า ใส่ใจไปทั่วทั่วกระหม่อมแผ่ความรู้สึกลงไปเต็มท้ายทอย คอแผ่นหลังผ่านสะโพกออกต้นขาถึงปลายเท้า ใส่ใจไปทั่วทั่วกระหม่อมแผ่ความรู้สึกลงไปเต็มหน้าผากใบหน้า คอทรวงอกลงไปสุดลำตัวออกต้นขาสองข้างลงไปถึงปลายเท้า ใส่ใจไปทั่วทั่วกระหม่อมแผ่ความรู้สึกลง ไปเต็มท้ายทอยคอแผ่นหลัง ผ่านสะโพกออกต้นขาถึงปลายเท้า ใส่ใจไปทั่วทั่วกระหม่อม แผ่ความรู้สึกลงไปเต็มศีรษะซีกซ้าย ผ่านคอบ่าไหล่แขนข้าง ลงไปถึงปลายเท้า ใส่ใจไปทั่วทั่วกระหม่อมแผ่ความรู้สึกลงไปเต็มศีรษะซีกขวา ผ่านคอบ่าไหล่ แขนข้างลงไปถึงปลายเท้า ใส่ใจไปเรื่อยๆตามดูตามรู้ตามสังเกตตามใส่ใจ